ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งอำนาจบารมีแล้วก็ความใจร้อนของคุณ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือได้รับการยอมรับในเรื่องของการงานมากพอสมควรเพียงแค่ว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยคุณจะแสดงความคิดความรู้ความสามารถของคุณซึ่งอาจจะมีโอกาสที่จะขัดแย้งกับคนร่วมงานได้แต่ถ้าหากคุณมองในแง่ดีการที่คุณมีข้อโต้แย้งหรือมีข้อพินิจพิจารณาร่วมกับคนอื่นอาจจะได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับในเรื่องของการงานของคุณหากคุณรู้จักเก็บเกี่ยวหรือเอาความคิดของคนอื่นเนี่ยในส่วนที่ดีมาปรับปรุงใช้กับการงานของคุณเชื่อได้ว่าแม้ว่าช่วงแรกๆอาจจะมีความขัดแย้งกันอยู่บ้างแต่การงานของคุณเนี่ยก็จะสำเร็จอย่างที่คุณปรารถนาเลยทีเดียวซึ่งจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่า คุ้มแล้วที่ได้รู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือว่าทุ่มเทกับในเรื่องของการงานในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดี สำหรับในเรื่องของการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีกันต้องบอกว่าเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีกันเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นโครงการใหม่ๆมีความคิดใหม่ๆทำให้คุณได้เงินได้ทองคุณอาจจะมีเป้าหมายใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดี บางคนอาจจะเสียเงินไปกับการที่หาที่อยู่อาศัยใหม่หรือในการสร้างบ้านเรือนใหม่หรือเสียเงินไปกับซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อให้เกิดความมั่นคงในครอบครัวในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้ สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วสำหรับคนที่มีบุตรหลานมีโอกาสที่จะส่งเสียลูกหลานไปในการศึกษาที่อาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องพวกนี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวหรืออาจจะมีโครงการที่อาจจะส่งลูกไปเรียนเมืองนอกก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกัน ช่วงนี้อาจจะต้องเสียเงินเสียทองไปกับในเรื่องของคนในครอบครัวมากเป็นพิเศษสำหรับชาวลัคนาราศีกันแต่ก็ยังอยากจะบอกว่าชาวลัคนาราศีกันก็ยังหายห่วงเนื่องมาจากว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดหรือมีโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและวางแผนทางการเงินได้เป็นอย่างดีฉะนั้นสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นค่าใช้จ่ายหรือเป็นสิ่งที่คุณกังวลใจเรื่องเงินในเดือนนี้ มันจะทุเลาเบาบางลงด้วยความคิดความรู้สึกหรือการงานที่เข้ามาแม้กระทั่งโชคลาภการเงินก็มีโอกาสที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาสักเล็กน้อยอาจจะต้องดูกันให้ดีๆมากขึ้นช่วงนี้คุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาแบบค่อนข้างที่จะฉาบฉวยหรือว่ามาแบบมาปุ๊บไปปั๊บยังไม่ค่อยจริงจังอะไรกับคุณมากนักหรือคนที่เข้ามาแล้วก็อาจจะยังไม่ค่อยปลอดโปร่งซะทีเดียวหรือว่าอาจจะยังตัดภาระเก่ายังไม่ขาดอันนี้คุณก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าคุณอาจจะเสียใจในภายหลังก็ได้ถ้าหากคุณดูไม่ดีแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีกันที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนอาจจะมีหงุดหงิดใจอยู่บ้างหรือมีปากเสียงกันบ้างอาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัว ก็อาจเป็นไปได้แต่ก็ยังถือได้ว่าช่วงนี้หากคุณพยายามพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลพยายามอย่าจับผิดกันมากจนเกินไปความรักของคุณกับคู่ครองก็จะประคับประคองไปได้อย่างราบรื่นมีความเข้าใจในเรื่องของการอยู่ยังไงแล้วมีความสุขของชาวลัคนาราศีกันย์ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้ครอบครัวคุณนั้นประคับประคองไปได้อย่างรอดพ้นไม่ติดขัดกับในเรื่องของอารมณ์มากเกินไปซึ่งอาจจะทำให้ความรักของคุณนั้นสั่นคลอนลงได้ ดังนั้นโดยภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเดือนนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยสักเล็กน้อยอาจจะเหนื่อยในเรื่องของคนอาจจะเหนื่อยในเรื่องของการวางแผนหรือว่าอาจจะมีคนทำให้คุณหงุดหงิดใจแต่คุณนั้นในเดือนนี้คุณจะเป็นคนที่มีพลังมีความสามารถเด็ดเดี่ยวหากคุณตัดสินใจอะไรไปแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะลงมือทำได้และประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนทำให้คุณนั้นต้องพยายามที่จะมีความคิดมีมีสติมีเหตุผลในการที่จะตัดสินใจไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่เพียงแค่ว่าคุณอย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไปที่จะทำให้สิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้เนี่ยเสียหายไปกับอารมณ์ของคุณและนี่คือภาพรวมของดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ